ก่อนอื่นก็ต้องสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ สวัสดียามเย็นนะครับ ก็นะครับ มีหลายท่านนะครับ ทักมาถามผมว่า ทำรถยังไงให้แรงนะครับ หรือว่ารถย่ำนาควรทำแบบไหน ใช้ step ไหนนะครับ อันนี้ก็ บอกแล้วแต่คนนะครับ แล้วแต่คนชอบนะครับผม แล้วแต่การใช้งานของแต่ละคนนะบางคนก็ชอบแบบวิ่งวิ่งนะครับ วิ่งวิ่งก็ ถ้าชอบไปวิ่งก็ใส่แคมมาเลยครับ ใส่แคมทำวาล์วนะครับนี่ประมาณนี้ใส่แคมทำวาล์วทำ หัวฉีดลูกปั๊มแล้วแต่แต่ละช่างนะครับ แต่ถ้าว่าแบบว่าเอาแค่วิ่งพอประมาณนะครับ วิ่งพอประมาณก็แบบใช้งานได้ทั่วไปก็อะไรข้างครับ ก็นะครับ ก็มีบางท่านนะครับ ถามผมมาว่า ไล่ข้างมีอะไรบ้างพี่ไล่ข้างก็คือเขาจะทำแค่ ชุดสปริงเนี่ยครับสปริง สปริงกาวนาแล้วก็ สปริงวาล์วครับ แล้วก็อาจจะมีทำ ลูกปั๊มนะครับ อย่างพี่แดงเขาก็จะใส่เป็นปั๊มยันมานะครับ แล้วแต่ช่างนะครับ แต่ช่างไม่เหมือนกันนะครับ ก็ สมมติไล่ข้างเนี่ย งบก็หลักพันครับ ไม่กี่บาทนะครับ หลักพันเต็มที่ก็พันนิดๆครับ แล้วแต่นะครับ อันนี้ผมพูดถึงแล้วแต่ละช่างนะครับเขาก็จะทำไม่เหมือนกันนะครับ บางคนก็ทำเยอะ บางคนก็ทำน้อยนะครับ หลักพันนะครับ แต่ถ้าเป็นรถมีแคมนะครับ มีแคมก็จะวิ่งไวแน่นอนครับ วิ่งไวมันก็แพงขึ้นไปอีกครับ มันก็มีค่าแคมเขาค่าทำวาล์วโตนะครับ <coughs> แล้วก็ บางช่างก็กึงโม่ให้มันเล็กลงมานะครับ แต่ว่าครับความแรงมันก็ต้องแลกมาครับ อาจจะ แลกมาด้วยอะไร <laughs> แลกมาด้วยสตังค์ครับ แล้วมันก็อายุการใช้งานมันก็จะสั้นลงมาด้วยครับอย่างนี้ครับผมเบิกหม้อน้ำมาใหม่ อันนี้รถตัวนี้มันมีแคมนะ มัน คือการใช้งานมันก็จะสั่นครับมันเพราะรอบมันเกินจากปกติอยู่แล้วนะครับ ก็เบิกมาใหม่หม้อน้ำอันเก่าแตกนะครับนี่2007ครับ เรียบร้อยไปแล้วครับ ก็อยากแรงครับ อยากแรงก็ ต้องแลกกันมาครับ มันก็จะมีพังกันบ้าง แต่สำหรับไล่ข้างมันก็ไม่ค่อยเป็นไรอยู่แล้วนะครับ เครื่อง ถ้าชุดไล่ข้างมันไม่เกี่ยวอะไรกับพวกลูกสูบพวกวาล์วอยู่แล้วเขาก็ทำแค่ฝาข้างกับฝาวาล์วนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ทุกคน แต่ละช่างเขาก็จะมีวิธีการของเขาแตกต่างกันไปนะครับ เกี่ยวกับการทำเครื่องนะ ไม่เหมือนกันแน่นอนครับ แต่ละช่างเขาก็ไล่กันรถ แล้วก็บางคนนะครับ ถามผมว่า เครื่อง105ใส่วินหน้าเท่าไหร่ใส่วินหลังเท่าไหร่อันนี้โอ้โหบอกยากครับแล้วแต่สภาพพื้นที่แล้วก็ สภาพอุปกรณ์นะครับ แต่ถ้าเป็นนกเลยอ่ะถ้าเป็นนกนะครับ141เนี่ยผมแนะนำให้เขาใส่วินหน้า5ครับทางหน้าเนี่ยนะทางหน้า5หลังก็ หลังที่ตัวรถมันเลยครับแต่สยาม ก็นะครับสยามผมก็ไม่ค่อยถนัดนะส่วนมากก็จะแนะนำให้เขาใส่ ถ้าเครื่องเล็กก็ใส่4ครับใส่4หลัง9 4ครึ่งหลัง9อะไรประมาณนี้ครับเครื่องใหญ่ก็5หลัง8อะไรประมาณนี้แหละครับและอยู่ที่พื้นนาแล้วก็อุปกรณ์ของแต่ละคนนะครับบอก มันก็บอกยากครับ ก็ประมาณนี้ครับไล่ข้าง อย่างที่คนถามมาว่าทำอะไรบ้างครับ และส่วนรถแคมทำอะไรบ้าง ความแรงความเร็วมันก็แตกต่างกันไปนะครับแต่ละ step นะครับ แล้วก็แต่ละงบของแต่ละคนด้วยนะครับ ถ้ารถมีแคมเนี่ยก็เตรียมไปหลักหมื่นขึ้นไปครับแต่ถ้ารถไล่ข้างก็หลักพันอยู่ประมาณนี้นะครับ สำหรับ
โอ้ยปีการศึกษา
ใครที่รอผมใส่คันนี้อยู่นะ ตอนนี้ครับใส่ เหลือเจาะ บังโคลนครับ นะครับแล้วผมจะมาทำคลิปให้นะครับว่าใส่ขาใส่ยังไงครับ อันนี้ผมก็ได้เลือกแล้วครับเอาเป็นสีน้ำเงินมันจะตัดกับสีส้มพอดีเลยเดี๋ยวปั้นตัวนี้แหละแล้วก็จะลองไป บังโคลน 3,500นะครับไม่รวมส่ง 3,500ครับเฉพาะบังโคลนอย่างเดียวไม่รวมขานะครับชุดขามันก็ต่างหากครับ ชุดขามัน 1,500ครับ ถ้าบังโคลนทั้งขาก็ 5,000นะครับค่าส่งต่างหากนะครับผม
ปีชา
ประมาณนี้นะครับผม
เฮ้ยไม่
ก็โอเคครับผม
เขียนนี่
นี่ครับผมตอบให้แล้วนะครับ
เนี่ยออมชอบเขียน
สำหรับ ทุกท่านที่ถามมานะครับเครื่องไล่ข้างทำอะไรบ้างแล้วก็รถแคม เขาทำอะไรบ้างนะครับ อันนี้ผมก็มีทั้ง รถแคมแล้วก็ รถไล่ข้างอันนี้จะอยู่ไล่ข้างอยู่ตัวบนนะ ตัวนี้ก็จะเป็น ไล่ข้างครับ อันนี้ครับ ตัวนี้ไล่ข้างไปย่ำนามาตัวนี้รถแคมถังน้ำมันไอ้หม้อน้ำแตกผมไม่ได้เอาไปนะ ตัวนี้ก็จะเป็นนกแม็ก141นะครับ ส่วนตัวนี้ นก141พัดครับตัวนั้นสยามพัดบวก แล้วก็จะมี บางนาครับใช้ทุกรุ่นครับ เผื่อว่าใครถามว่ารุ่นไหนเป็นไงผมจะได้ตอบถูกครับ นะครับฝาก กดไลค์กดแชร์คลิปนี้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจผมนะครับผมตอบให้แล้วนะครับทุกคนสวัสดีครับ